จ้าผู้ใดโอนเงินเข้าบัญชี
ว่าผู้ใดก็ยากก็ตั้งเขาได้
กะแมนอยู่เทละร้อยสองร้อย
โอ้ยว่ากันเฮ็ดหยังหลายเถอะเนาะพี่น้องมาแต่ทางไหนเนาะนี่
นี่ล่ะ
ว่าก็มาแต่ทางไหนเนาะคือหลายเถอะเนาะ
สามารถได้สูตรอันนี้คือได้
จ้า
ลุงของเก่า
โอ้เจ๊ตังก็มาตัวนี้ ไม่
ได้สูตรจากลุงของเก่า
ไปแห้งลงเรื่องก็มา มากันหลายผู้หลายคนเด้อพี่น้องคงสิเคยเห็นอยู่หรอกเนาะ ทาง YouTube นะครับเด้อ
สวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
แต่ว่าเลขฝันน่ะ
นี่ครับ เพิ่นก็มา
เลขฝันน่ะที่ฝันตั้ง
ถามสูตรเนาะ พี่น้อง
ล่างหัวเลข ล่างหัวเลขฝันมาแล้ว
ฝันมาแล้ว
แม่น
ฝันตรงหมดเลย
มีการล่างหัวเลขความว่า
ฝันล่างหัวเลขแต่ว่าขอบอกก่อนเด้อจ้ะสูตรที่ได้มาเลขสองคู่นี่เด้อเลขสองคู่ได้จากพ่อคุณปู่เด้อจากลุงของเก่าเด้อ
โอ้จากคุณลุงของเก่าครับผม
เพิ่นแบงสูตรให้ลูกคำนวณเพิ่นมีหลายสูตรเด้
ค่ะ
เพิ่นมีสูตรบนอย่างเดียวก็มี
เจ้าของสูตรครับท่านผู้ชม
ล่างอย่างเดียวก็มีทั้งบนทั้งล่างก็มีที่จะได้เอาแค่
บ่แม่นสูตรใส่เลยครับผม สูตรหวยคำนวณ
ก็คือถ่ายทอดได้มาจาก
ราคาเจ้าของคนปัวครับผม
ลุงของเก่านั่นแหละ
ลุงขายของเก่าท่านผู้ชมค่ะ
แมนแรงเดี๋ยวสิผ้า
แล้วบัดนี้
ของเก่าขายของเก่านี่ผ้า
เอาเลขฝันจะเอาเลขฝันหรือเลขสูตร
เอาฝันก่อน
เลข
เอาฝันก่อน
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 เดี๋ยวจะเอาเลขสูตร
อันนี้คือเลขฝัน
เลขฝันก่อนนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ฝันว่าได้ไปงานเลี้ยงเด้อค่ะเด้ออันนี้คือฝันว่าได้ไปงานเลี้ยง
ฝันว่าได้ไปงานเลี้ยง
เด่นนำโชค24เลขมงคล2081ห้วยไม่อีกละแขนหนึ่งโอ้มวยธรรมดาเลยครับท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่ง
ก็คือเข้ากันหลายหมองเขาเห็นน้องหา
81นี่ตัวเด่นๆนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นี่
ท่านผู้ชมคะก็สำหรับตัวเลขที่ได้
แม่นบ่
เป็นเลขฝันนะคะฝันว่าได้ไปงานเลี้ยง
แม่นข่อยว่าว่าจะเข้ากัน
เด่นนำโชค2424
เนาะ
เลขมงคล2081 2081 903 903 03มีระบบ
แม่
289 289
เอาเสียงมันเจ๊ตังว่าผู้เดียว
6ตรงกันกับพระอาจารย์61นะคะ81นะคะส่วน90ก็มีนะคะของพระอาจารย์661ท่านผู้ชมเป็นไปได้เนาะ
แมนทุกสิ่งอย่างเป็นไปได้
เป็นบริฟันส่งได้81แต่เป็นมาระวังจะมือนั่น
ระวังโอ้คนไหนระวังแมนบ้าง
เต็มตัวนี้เลย
อัน81จะมือ
แต่ว่า90
ระวัง81แต่ก็ระวัง82ด้วยนะ28นะ
ฟังเอาเด้อพี่น้องสูตรไผกับสูตรไผเนาะ
สูตรใครก็สูตรใครสูตรนี้
ทีนี้เราความฝันฝันให้ฟังแบบ ชัดๆหน่อยค่ะ
ฝันว่าไอเหมือนไปว่าเป็นงานคือจังเป็นงานเลี้ยง
ค่ะ
บ้านเกิดหรือเป็นงานแบบว่าเหมือนงานอุปสมบทหรือว่างานแจกเขาให้เขา
ค่ะ
แบบว่าแล้วก็สิมีรูปไอ้น้องที่เขาเจ้าเขามาเล่นน้ำที่ได้หมู่แต่ว่าก็ลืมถามอายุ
งานเลี้ยงงานเลี้ยงหรืองานแจกเขา
เนี่ยคือว่าถามมันคือว่าอาจารย์
คล้ายๆแบบว่างานเลี้ยงหรือว่างานแจกเขาอหย่างสักอย่างนี่แหละค่ะเหมือนว่าให้มีให้ของขวัญกันด้วยอย่างสินะน้องที่เป็นร้านเสริมสวยนะแม่
ค่ะ
น้องที่เป็นร้านเสริมสวยก็ไปร่วมงานกับพระเจ้าพอไปร่วมงานแล้วทีนี้นะ ก็มีรูปภาพป้ายไวนิลนะคือแบบว่าชัดเจนเหมือนกับว่า คล้ายๆกับว่าแจกเขาหาน้องคนนั้นแหมแต่ว่าน้องคนนั้นก็ยืนอยู่ข้างๆเราจังสิแหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นคือจังกองบวชอหย่างสินะเป็นคือจังกองเฮ็ดกองหาแต่ว่าน้องคนนั้นน่ะก็ยืนอยู่กับเราแต่ว่าเป็นลูกคนนั้นคู่กับพ่อเขา
ค่ะ
จังสินะแหม ที่ก็บ่ฮู้ดอกว่ามันคือหมายความหมายว่าหยัง
ค่ะ
แต่ว่าในสิ่งรอบข้างบุคคลในรอบข้างเราในความฝันน่ะคือ เพื่อนในที่ทำงานเก่า
หมายความว่าของเก่าอันดับหนึ่ง
ใช่
อาจจะเป็นเลขตัวเก่าใช่ไหมคะ
อาจจะเป็นเลขตัวเก่าเพราะว่าฝันคนบุคคลที่แบบว่า มอบของขวัญให้คนที่มอบของขวัญหรือว่าป้ายไวนิลที่เป็นรูปเนี่ยคือคนที่ทำงานเก่ามอบให้คนที่ใส่เสื้อคนนั้นมันใส่เสื้อสีน้ำเงินที่ยืนอยู่ข้างเฮาจังซี่น่ะไหมคะยืนข้างติ๊กจังซี่น่ะไหม
ค่ะ ค่ะ
คือแต่ว่าเป็นคนในที่ทำงานเก่าของติ๊กเลยติ๊กก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะมาตัวนี้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ หรือว่ามันจะมาตัวเก่าไหม
ใช่
อันนี้เจ๊ตังก็คิดไปน้ำเจมันติกด้วยค่ะเจ๊ติ๊ก เจ๊ตังก็คิดไปน้ำแหม
ติ๊กก็บอกบ่ฮู้ได้คือกันมาคือจั่งใดแม่นแม่นแม่น
เนาะพอเรื่อง อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวเนาะ ทุกคนมีสิทธิ์คิดนะคะท่านผู้ชมเจ๊ตัง
อันนี้
ครับ
คิดแล้วล่ะเจ๊ติ๊กเก่าเจ๊ตังเข้าใจว่าเจ๊ติ๊กก็หมายความว่า
มันจะมาตัว
อะไรที่มันเก่าๆตัวเก่าๆ
ใช่ใช่ใช่อย่างเช่นสมมติว่าอาจจะมา90หรือเปล่า9กับ6ตัวเดียวกัน มันสิมีช็อตเด็ดตรงที่ว่า สูตรก็มาแล้วติ๊กทำสูตรมาแล้วเรียบร้อยณตอนนี้สูตรกับฝัน
เอากัน
สูตรกับฝัน สูตรเก่ากับฝันตัวเลขตัวเดียวกัน
สรุปว่าความฝันตรงกับเลขสูตรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ว่าสูตรใหม่มันจะฉีกกลับหัวกลับหัวกลับท้าย
นี่ลูกเอาขนมลูก
พี่พอเอาขนมไหม
ขนม
เอาขนมขอบคุณครับคุณป้าคุณตาคุณยายคุณปู่ด้วย
เจ๊ตังคนผู้ไทยค่ะ
ของป้าตังเด้อ เด้อ
หมา
ไปให้น้องด้วยนะครับ อันนี้มันชนกันกับสูตรนะ
อ๋อ 903นี่บ่ครับ
นี่ ใช่
อ๋อตัวเลขที่ชนกันคือ903ค่ะ
แมนชนกันกับสูตรเก่านะ
แต่ว่าเรายังไม่โชว์สูตรนะนี่เราโชว์เลขฝันใช่ไหมคะ
ใช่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 ยังไม่โชว์สูตร
ตัวนี้คือความฝันอย่างเดียวเนาะ
แล้วก็มันก็จะมี
ใช่ค่ะ จำได้เด้ท่านผู้ชม
แล้วก็
ธรรมดา
มันมีแค่นี้มันมีแค่นี้มันมีแค่นี้ชนแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
ชนเอ้ยแล้วก็ตัวนี้ห้อยท้ายแต่ไม่มีสองนะ
289ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันมีห้อยท้าย
มีเลขสองตัว
ใช่ ที่มัน
903 นี่3ตัวตรงเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็มี89
ใช่ค่ะ
อ๋อจะตรงกับเลขสูตรใช่ไหมคะ
ใช่เลขสูตรเก่านะ
สูตรเก่า
สูตรเก่านะสูตรเก่านี่
สูตรเก่าก็เข้า
ใช่ค่ะแต่ว่าไอ บอกว่าสูตรแต่ละสูตรหนูได้จากปู่ลุงของเก่านะ
ให้ถอดวิชาให้เจ
ถ่ายทอดวิชาให้ลูกไผ่ว่าง่ายๆซะ
เซียน ให้ลูกไผ่ให้เซียนติดค่ะท่านผู้ชม
ให้ลูกไผ่ จ้ะ
โอ้แสดงว่าได้กำลังภายในมาหลายที่กันโอ้
แมน <laughs> ขันเพิ่นได้สูตรมามานี่มานี่มานี่เพิ่นสิว่าจังซี่
บ่ธรรมดาครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ลูกไผ่ก็สิเอาหน่อยๆเพราะว่าสมองจำได้เที่ยละหน่อย
บ่เอาหลาย
บ่หน่อยเลยค่ะถ้าฟังนี่อันเซียนติดก็ได้จำหน่อยค่ะเจตังคอยคิดไปนั่งแต่ว่าเซียนติดสมองกับสัญญาณนะ
ๆเบาหลาย โอ้ยเก่งมากเลยนะ
แต่เห็นอันเซียนติดคิดเด็ก
ชักอยากจะดูสูตรแล้วสิ
ทุกงวดเนี่ย ทุกงวดนี่มันเข่ามาแบบตลอดอ่ะ
จะเอาสูตรไหนก่อนจะเอาสูตรเก่าหรือสูตรใหม่
วันนี้จะขอเป็น2สูตรแล้วกันเผื่อแฟนคลับอยากเปรียบ
เบิ่งสูตรเก่าเพื่อเป็นอันนี้ก่อนแมนมาเปรียบ
เทียบเนาะ
เอาสูตรเก่าก่อนเปรียบ
เทียบนี้ก่อนแมน
ก็จะได้เปรียบเทียบกัน
เทียบก่อนแม่นบ่เอามาเปรียบเทียบกับตัวนี้นะเอามาเปรียบเทียบกับ
ว่าหวยเฮาเข้าตัวใด
คือเอาเป็นสูตร
ตัวนี้
แน่
เก่าอันหนึ่งคลิปแล้วก็สูตรใหม่คลิปหนึ่งดีกว่า
เนาะ
โอเค
เพราะว่าแล้วแฟนคลับเขาจะได้เลือกดูว่าแล้วก็ค่อยๆพิจารณาแล้วค่อยเปรียบเทียบเอา
แม่
มันจะได้บางคนเขาจะได้ไม่สับสนแล้วแต่เขาจะใช้วิจารณญาณเอาดีกว่าไหม
โอเค
นะเพื่อน มันจะไหน
แล้วแต่
อ่าแมน
คือเราร่วมกันบอก
แต่ว่าผมนี่
แมนแมนแมนคือแยก
เอาแยกดีกว่า
แยก
แยก
ก็ได้บ่เป็นหยัง
เพราะว่าเราจะแยกให้เป็นคลิปนะคะท่านผู้ชมสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชม เนาะแยกเป็นคลิปดีกว่า
เอาแยกก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละท่านน่ะหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรหนูก็ เพราะให้ความร่วมมือ
คือ
ค่ะ อยากให้มีโชคลาภทุกคนเนาะติ๊กเนาะ
ก็เราก็อยากให้มีโชคลาภแต่เราจะแยกให้จะได้ไม่สับสน
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็สำหรับตัวเลขความฝันของเซียนติ๊กนะคะเซียนติ๊กคนสวยๆคนนี้นะคะท่านผู้ชมที่อำเภอสามชัยนะคะสำหรับใครเข้ามาติดตามรับชมตัวเลขโชคลาภนะคะเลขฝัน
บอก FC ด้วยบอก FC ด้วย
ได้ไป
อำเภอสามชัยบ้านผมก็เฮงด้วย
งานเลี้ยงนะคะเด่นนำโชคนะคะท่านผู้ชมฝากไว้เป็นแนวทาง
<laughs>
บ่แม่นเด้อบ้านลุงของเก่าเด้อ
เลือกด้วย
บ้านลุงของเก่าด้วยนะ
ค่ะเลขมงคล2081 903 289นะคะโอ้ยสิพาไปเบิ่งปูเพิ่นผู้ใดไปให้เบิ่งชัดๆ
งั้นปูมันก็อยู่ตั้งหลัง
ชัดๆนะคะ
ว่า
อ้าวปูอยู่นี่ ท่านผู้ชมนี่ละนี่ละค่ะลุงขายของเก่านี่ล่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นเลขความฝันของเซียน
ครับสวัสดี
ผู้นี่ละให้
ติ๊กครับท่านผู้ชม
ครับ
สูตร
ว่าจะถึง
ครับผม
เลขสูตรครับแต่ว่านี่จะเป็นความฝันนะ
ใครอยากติดตามรับชมกับไปติดตาม
อ่า
ครับเป็นนำโชคนะครับ
ได้คือเก่าบ่ลุงเราลงคลิปอยู่บ่
ครับ
จะเป็นเลข
ลงทุกเมื่อครับ
โอ้
24 แล้วก็เลข
ฮานอยหัวใหญ่หัวรัฐบาลออมสินหวยลาว
เป็น 20กับ 81 ซึ่ง 81ก็ตรง
ค่ะ
เหมือนเดิมครับ
กับของพระอาจารย์ 661 วัดป่าเลยครับท่านผู้ชม
เหมือนเดิมเนาะยังไงก็ฝากติดตามลุงขายของเก่าเนาะ
มีพี่
และ 3 ตัวก็
ค่ะเนาะ
น้องมาสิก็เดี๋ยวลุงสิเฮ็ด
จะเป็น 903 289
สูตรให้เบิ่ง
ค่ะ
ครับที่ลงให้
ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ค่ะ
สูตรนี้ให้พี่น้องเข้ามาทำบุญเข้าอีกงวดนี้
ในช่อง ตา Channel ในเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
คนทำคลิป
16 งวด
ได้เดินทางหาคลิป
ค่ะ
เต็มๆครับ
ดีๆเจอดีมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งต่อไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวจังไรกับ
คลิปนี้พระเจ้าขอตัว
จ้า
สิให้ FC ทุก
ลาไปก่อนครับ
จ้า
ท่านนะคะติดตาม
พบกันใหม่คลิป
จ้า
นะคะท่านผู้ชมขอให้เฮงรวยไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
หน้า ให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกคนเด้อครับมันหมาไปละครับผม
จ้า ติดตามลุงของเก่าก็จะได้
นี่ครับ
ตัวเลขที่เด็ดๆก็แล้วกันนะ
ของสูตรครับท่านผู้ชม คุณลุง เจ้าของ
ฟ้
ครับ
สูตรครับ
า
จ้ะ
นี่แหละครับอาจารย์
ต้นตำรับ
ร่วมคิด
เจ้าของสูตรครับ
เรียบร้อยคิดไปเลยเนาะตรงกันเลย
มือแรกก็จะพาพอเที่ยงไป
ครับ
เนาะ
จนว่า
เอาจอมปลวก
อ่า
ลืมเปิดไหม
อีกมือแรก
เดี๋ยวไปแล้วก็ไปเอาไอ้ไปซองเลขจอมปลวกเนาะ
ครับ
ได้เด้บัดเปิด
งวดที่แล้วก็เข้าอยู่เด้อมาเถียงกันแต่ว่าสามยังสามยัง
ที่ได้ย้อนกันมาแล้ว มันเปลี่ยนน้ำเถาเนี่ยมากวนนี่เลย
39ก็
ครับ
บ่ว่า30ก็บ่ว่าเนาะ พอเที่ยงนั่นละพาว่า35 39 30
เอากระสามเก้าก็แม่นแล้วตัว
พอยังแห้งว่า 81
ว่าอย่างนี้เนี่ยตัวผมเนี่ย้
โอ ยพี่น้องเอาเว้านัวหัวมวนนะครับเด้อ เว้าหยอกกันบ่ลุงของเก่าบ่ได้ซีเรียสนะครับพี่น้องผู้ก็มาติดตามนะครับเด้อ บ่เสียนี่ครับตำหนักปู่ครับ พรุ่งนี้วันพระปู่ก็จะลงให้แนวทางแบ่งปันท่านบ่เสียกลับไปเบิ่งที่ขันยศน้ำตาเทียนนะครับงวดที่แล้ว03ครับ เข้าเต็มๆนะครับ
ท้ายจนว่า
ฝาก FC พี่น้อง
10 นาที
ฮะ
ลืมเปิดไหม
ฮะ
อะไรดีๆไปเป้าได้บ่
ฮะ
ใครลืมเปิดไหม
ฮะ
ฮะ
เป้าได้อยู่บ่บาดีกับเฮ็ดได้บ่
นั่นไปให้พี่น้องเบิ่งแหน่
บ่ได้หรอกเสียงบ่เข้า
งวดว่างานบ่เที่ยงว่าแม่นอยู่บ่น่ะ ที่ไอ้
เสียดายเด้ถ้าได้งาม
บ่เที่ยงว่าสิมาเบิ่งนั่นยศน้ำตาเทียนน่ะแหม
ครับผม นี่คือตัวเลขนำโชคของเซียนตีครับผมเป็นความฝันครับผม เด่นนำโชคนะครับท่านผู้ชมก็จะให้มาเป็น
บ่เดี๋ยวเฮา
นั่น
24
เป็น
เขาไปใกล้ๆนะ
ซึ่งเลขหนึ่งชุดก็จะเป็น 2081 3 ตัวบนก็จะเป็น
เจ๊ตังเขาไปเบิ่งนั่นนั่น
903 289
เนี่ยค่ะ
ยศน้ำตาเทียนมาบ่พักกัน
903 289
เบิ่งบ่
ท้ายเงาสิเฮ็ดเงา
ครับผม
ท้ายดีเลย
เขาเต็มๆนะ
เป็นเลขความฝันของเซียนตีครับผมซึ่งวันก่อนเพิ่นกับเขาทั้งหมดทั้งรางครับทั้งหมดทั้งมวล
นั่นน่ะ ยังบ่ทันได้ล้างมือก็สิเอาลงแล้วน้ำแล้วดิ
ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงสูตรหวยคำนวณครับจะเป็นแค่เลขความฝันครับผม
อย่าไม่เชื่อ
ครับท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องมิตาดา
อย่าลบหลู่นี่แหละไปเบิ่งเอานั่น
Channel นี้ด้วยครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจพอเที่ยงในเดินทางหาคลิปดีตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งกันต่อไปครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีคร
เดี๋ยวเจอกันแน่ๆคัรับตอนแรกนี่ครับ
บ